สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตื่นมาเผือกครับ พบกับผมครับปานนท์ปุณเวชนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอในหัวข้อของการจัดฟันแฟชั่นครับ และประเด็นนี้นะครับเกิดจากที่เน็ตไอดอลสาวคนหนึ่งครับ เธอได้โพสต์คลิปวิดีโอหลังจากที่เธอไปจัดฟันแฟชั่นมาครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ขอเชิญผู้ชมรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และ Social Cam นะคะ วันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ก็พอดีว่าอัดวิดีโอในมุมสูงแล้วเห็นฟันตัวเอง ที่มันไม่เรียงเอาซะเลย เนื่องจากว่าต้องโอเคยไปดัดฟันแฟชั่นนะคะว่าดัดได้ประมาณ 3-4 เดือน เริ่มผิดรูปแบบมันไม่กลับอ่ะ ก็เลยไปถอดเหล็กออก พอถอดเหล็กออกฟันมันก็ไม่คืนรูปแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะมาอัดคลิปบอกคนที่กำลังที่จะอยากดัดฟันแฟชั่น เพราะว่าเห็นเป็นการสวยงามอะไรอย่างเงี้ย ฟันเราไม่ได้มีปัญหาแล้วเราไปอยากดัดอะถึงดัดฟันแฟชั่นนะมันก็ยึดนะ ดัดแรกๆมาก็เจ็บนะ ไม่ใช่ว่าดัดแฟชั่นไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย มีนะคะ มีบอกได้เลยว่ามี ก็เห็นแก่ความสวยเนาะแล้วก็เลยเป็นอย่างนี้ ก็ฟันก็ไม่ขาวด้วยแม่ก็ทักว่า แต่ก่อนฟันขาวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปดัดฟันมาแล้วฟันมันก็เหลืองเลยอย่างเงี้ย ถึงเราจะดูแลความสะอาดมันอย่างดีอะแต่มันก็ไม่ได้ทั่วถึงทุกที่ถูกปะ ทำไงได้เนาะแบบชีวิตชีวิตหนึ่งวัยรุ่นก็อยากจะสวยอยากแบบนี่แหละก็เลยเจอแบบผลกระทบกับตัวเองก็เลยเอามาบอกนะคะสำหรับคนที่คิดจะไปดัดฟันหรืออะไรก็เอาคิดดีๆนะคะ
เราก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ แล้ววันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับที่จะมาพูดคุยถึงประเด็นของการจัดฟันแฟชั่นนะครับ ขอเชิญพบกับน้องขวัญหนึ่งครับและทันตแพทย์เพชรเอ๋อขาดเกลือไม่ได้ครับ สวัสดีครับครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอเข้าประเด็นเลยนะว่าน้องขวัญหนึ่งเนี่ยก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบครับจากการจัดฟันแฟชั่นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับก็คืออยากให้น้องเนี่ยช่วยเล่าถึงว่าทำไมเราถึงไปจัดฟันแฟชั่น อะไรเป็นประเด็นแบบการจูงใจที่จะทำให้เราอยากไปจัดฟันแฟชั่นมาครับ
อ๋อครับเรื่องมันก็มีอยู่ว่า ผมชื่อหนึ่งนะครับผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจตัวเองเท่าไหร่ เพื่อนๆก็เลยชอบว่าชอบติเรื่องรูปร่างหน้าตาของผมเสมอๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องมาว่าผมด้วย
แกดูนี่สิพี่หมอป่าน่ะหล่อจังเลย
เออแกหน้าก็ดีหุ่นก็แซ่บว่ะเห็นแล้วอยากได้เป็นพ่อของลูกว่ะ
ดี หล่ออ่ะ
คนกดอะไรเยอะอะ
อุ้ยหนึ่งนี่มาจากไหนเนี่ยตัวก็อ้วนดำก็ดำแก
เออเห็นแล้วเสียอารมณ์มากเลย
นั่นสิ
เฮ้ยพี่หมอปานไปขอถ่ายรูปได้ว่าพี่หมอปานคะ
นี่แหละครับพี่หมอป่านไอดอลของเหล่าสาวๆรวมถึงตัวผมเองด้วยผมฝันว่าสักวันหนึ่งผมจะมีรูปร่างและหน้าตาที่เรียวเป็น V shape เหมือนพี่หมอเขาบ้างนะครับโอ้พี่หมอป่านเขาทำไงเนี่ยหน้าก็เป็น V shape อยากเป็นบ้างจังเลย
ลืมทำอะไรอยู่อะแก
อ๋อเราดูรูปพี่หมอป่านอยู่อะ
พี่หมอปลาคนที่หล่อๆนะ
ใช่ใช่
นี่แกเห็นไหมว่าพี่หมอป่านเขาจัดฟัน
เออเราก็สังเกตเหมือนกันว่าพี่เขาจัดฟันน่ะ
จัดฟันแล้วดูดีดูเท่ดูเก๋อะแกไฮโซมากอะเนี่ยมีเพื่อนเราหลายคนนะที่จัดฟันอะแกนี่นี่คนนี้คนนี้ พี่ออมหมีแก
เออแกเขาดูเด็กลงจริงด้วยอ่ะ
เออเห็นปะแต่ละหน้าเด็กมากแกกี่คน
เราอยากจัดฟันนะเราอยากจัดฟันนะเออแต่ไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรแกจัดฟันแฟชั่นก็ได้เดี๋ยวนี้คนเขาจัดกันเยอะแยะเลยราคาก็ถูกนะเนี่ยมีทั้งแบบ
จัดที่ร้านหรือว่าทำที่บ้านก็ได้ เนี่ยเรามีร้านหนึ่งแกเพิ่งเปิดใหม่โปรโมชั่นเยอะแยะเลยถูกมากแกสนใจไหม
สนใจสนใจ
เอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปเจอกันที่หน้าหอนะ
ได้ได้โอเค
ผมจึงตัดสินใจไปจัดฟันแฟชั่นร้านนั้นครับ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยแหละที่จะพาแกมาจัดฟันเนี่ย
มาทำอะไรคะ
ทำเรื่องมาจัดฟันค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก็ไปนั่งรอคุณหมอในห้องให้เขาดูช่องปากก่อนเลย เดี๋ยวหมอมาแล้วนะ เดี๋ยวคู่ผ้าก่อนนะ
ไม่ไหวนะคะ ขอถ่ายพิมพ์ปาก
โอ้ขอโทษหมอ เดี๋ยวชี้ให้ อ่ะ
ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน ดูนะ โอเคขอลูก ครีม
อันนี้
no
อันนี้
ไม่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 
อันนี้
ใส่ยังเนาะ สำลี เพื่อนเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปได้เลยนะคะ
หมอแตะกาว
ลืม กาวเหนียวข้นติดแน่น เนาะ โอเค
อ๋อ แล้วหลังจากที่เราไปจัดฟันแฟชั่นเนี่ยครับมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างช่วงนั้น
หลังจากจัดฟันไปแล้วช่วงแรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแค่รู้สึกตึงๆฟันผมก็เลยไม่เอะใจอะไรแต่พอผ่านไปได้3 เดือนผมก็รู้สึกว่าฟันมันโยกๆแล้วก็ปวดมากขึ้นเรื่อยๆครับแถมฟันมันยื่นขึ้นมามากๆด้วยผมก็กลัวว่ามันจะรุนแรงมากกว่านี้ก็เลยตัดสินใจไปพบทันตแพทย์ครับ
ครับก็คือคุณหมอครับคืออยากให้คุณหมอเนี่ยช่วยอธิบายถึงเกี่ยวกับการจัดฟันแฟชั่นหน่อยว่ามันต่างกับการจัดฟันกับทันตแพทย์ยังไงแล้วก็มีผลเสียยังไงด้วยครับ ครับ การจัดฟันแฟชั่นกำลังได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นโดยเฉพาะนักเรียนในช่วงมัธยมซึ่งมีค่านิยมว่าการจัดฟันแฟชั่นถือเป็นการเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความสวยงามให้กับตัวเองทางหนึ่งซึ่งเป็นค่านิยมที่ผิดและมีอันตรายเป็นอย่างมากล่าสุดวงการจัดฟันแฟชั่นได้เข้าถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วมีเพจขายอุปกรณ์จัดฟันแฟชั่นมากมายและลูกค้าสามารถนำไปทำเองที่บ้านได้โดยมีราคาเพียง 500-1,000 บาทเท่านั้นซึ่งถือว่าถูกกว่าการจัดฟันโดยทันตแพทย์เป็นอย่างมากจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้วัยรุ่นให้ความสนใจการจัดฟันคือการรักษาทางทันตกรรมแขนงหนึ่งมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาการสบฟันและการเรียงตัวของฟันมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดความสมดุลและการกลับสู่สภาพปกติของฟันโดยการจัดฟันนี้ควรได้รับการรักษาจากทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นการจัดฟันจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของฟันซึ่งจะส่งผลต่อทั้งตัวฟันและอวัยวะโดยรอบฟันเช่นเหงือกกระดูกที่ห่อหุ้มฟันนอกจากนั้นก่อนจะทำการจัดฟันต้องมีการเตรียมช่องปากคนไข้เพื่อให้มีความพร้อมก่อนการจัดฟันเช่นการอุดฟันหรือการขูดหินน้ำลายครับสำหรับผู้ที่ควรจัดฟันคือผู้ที่มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ของฟันและขากรรไกรหรือมีนิสัยบางชนิดที่ก่อให้เกิดปัญหาต่อฟันเช่นการดูดนิ้วการหายใจทางปากเป็นต้นซึ่งทันตแพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยถึงความจำเป็นในการจัดฟันของคนไข้แต่ละรายว่าสมควรได้รับการรักษาหรือไม่ อันตรายจากการจัดฟันแฟชั่น โดยมากผู้ที่ให้บริการจัดฟันแฟชั่น มักจะเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ทางทันตกรรมเทียบเท่าทันตแพทย์ จึงอาจเกิดอันตรายต่างๆ ตามมากับผู้ใช้บริการ เช่น อันตรายจากขั้นตอนการติดเครื่องมือจัดฟัน อาจไม่มีการฆ่าเชื้อของอุปกรณ์ต่างๆ อาจทำให้ได้รับโรคติดต่อในขณะติดเครื่องมือได้ อันตรายจากวัสดุที่ใช้ในการจัดฟันแฟชั่น อาจใช้วัสดุที่ไม่มีความเหมาะสม ไม่มีคุณภาพ อาจมีการปนเปื้อนของสารพิษต่างๆ ซึ่งจะถูกดูดซึมสะสมเข้าไปในร่างกายได้อย่างต่อเนื่อง อันตรายต่อฟันและอวัยวะในช่องปาก เป็นปัญหาที่สำคัญมาก เนื่องจากการจัดฟันที่ผิดวิธี จะทำให้เกิดความผิดปกติต่อทั้งฟันและอวัยวะอื่นในช่องปาก และถ้าใช้แรงที่มากเกินไปในการเคลื่อนฟัน จะทำให้รากฟันละลาย และยังสามารถทำให้ฟันตายได้อีกด้วย นอกจากนั้น การมีเครื่องมือจัดฟันในช่องปาก จะขัดขวางต่อการทำความสะอาดช่องปาก ถ้าไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี จะทำให้เกิดฟันผุและโรคเหงือกอักเสบตามมาได้ จากผลเสียต่างๆ เหล่านี้ จึงหวังว่าทุกคนควรหลีกเลี่ยงการจัดฟันแฟชั่นนะครับ เพราะนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้ว ยังมีโทษอีกมากมายตามมาจากการจัดฟันแฟชั่นครับ ครับก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับ ก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่คิดจะไปจัดฟันแฟชั่นครับ ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยคิดถึงความปลอดภัยครับ แล้วก็อันตรายที่จะเกิดขึ้น แล้วก็อย่าไปนึกถึงแต่ว่าความสวยงามแล้วก็มีราคาถูกกว่าที่จะไปจัดฟันกับทันตแพทย์ครับ สุดท้ายนี้ครับก็อยากจะขอขอบคุณน้องขวัญครับและทันตแพทย์ที่เหลือขัดเดียวไม่ให้ครับขอบคุณมากครับ